สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าสั่งทำนะครับ จาก ท่านลูกค้าผู้มีพระคุณทางภาคใต้นะครับ อันนี้ ลูกค้าทาง จังหวัดปัตตานีนะครับ สั่งมานะครับมาสเต้ ที่ทำจากเหล็กแหนบหนึ่งเล่มนะครับ ยาว 15 นิ้วนะครับ สันหนา 6 มิล ปลายนี่ กว้าง 2 นิ้ว 6 หุนนะครับ ขาดนิดหน่อย 3 นิ้วนะครับ 15 นิ้วครับ เป็นมีด ลุยป่าลุยสวนนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ ด้ามเราทำ หมุดให้แน่นหนาเลยนะครับ 10 ตัวเลยครับ 1 2 3 4 5 10 ตัวเลยนะครับ แน่นหนาไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ ครับ 11 12 ทั้งรูร้อยเชือกทั้งโมเสสหนึ่งอันนะครับ สันหนา 6 มิลครับ กว้าง 2 นิ้ว 6 หุน อีกเล่มทำท่านสั่งมามีด พกพา ยาว 9 นิ้วนะครับเหล็กทำจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ สันหนา 5 มิล ครับ ของคุณไพศาลนะครับ จากจังหวัดปัตตานีนะครับสองเล่ม เล่มมาสเต้เราจะทำพิเศษให้นะครับร้อยเชือกทำเป็นร้อยเข็มขัดนะครับ เดินป่าเจาะรูให้3รูครับ มาดูคมครับ ครับ ตัดตอไม้ไผ่ขาดครับ มาสเต้ครับ รุ่นใหญ่นะครับจับสองมือได้นะครับ ยาว15นิ้วครับ กว้าง2นิ้ว6หนนะครับ หลังจากฟันต่อไม้ไผ่แล้วนะครับดูคมครับ คมยังเหมือนเดิมครับ มี ฝักทำจากท่อ PVC 1อันแถมให้นะครับ นะครับ ผูก เป็นเชือกผูกเชือกร้อย เข็มขัดนะครับเดินป่านะครับ อีกเล่ม เหล็กทำจากเหล็กสลับลูกปืนนะครับแหลมครับ ครับ ครับผม ขอบคุณมากเนาะ ครับผม พรุ่งนี้จะส่งให้นะครับคุณไพศาลนะครับจากจังหวัดปัตตานีนะครับ สินค้าท่านสั่งทำมา2เล่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่งพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ